สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะครับคุณแม่จันลาเพื่อน
อืม
เพื่อนแต่งสวนเอามือนี่ฮะเพื่อน
แม่น
เอเตอร์นี่ฮะเจ้าเอเตอร์
เฮ็ดแค่ว เอาสิปลูกดอกไม้ไปขอเขาเจ้า
อ๋อ
นี่คนละสนิทนี่นะ
ดอกเตอร์
จักว่าเศรษฐีอีหยังแน่บุเพิ่นเว้าหั่น
อืมครับ
นี่นะนี่นี่นี่มันโป่งเลยนี่นะหักนะแม่สิแม่สิปลูก
อืม ก็จะมาปลูกใส่นี้เหรอ
พุ่นได้หน้าบ้านพุ่นนะเอาไปตั้งหน้าบ้านนะ
อ๋อ อ๋อนี่มาชำไว้ก่อน
แม่นเขาบอกว่าซ้ำจะก่อนเด้อเขาบอก
ครับ ปลูกตัวไหนนี่นี่อันนี้ฮะ
ใส่
ในดิ อันนี้หัวเพื่อนนี่หัวพ่อเด่นหรือหัวเจ้าเอาหัวออกเหรอหรือเป็นอันเดียวกัน
เอาว่าอ๋อก็ของอันพ่อเด่นเบิดหั่นล่ะแม่บ่มีดอกแม่จักสิเอาไปหยังแม่ก็
อ๋อ มันมีแต่ข่าวอ่ะติ
เออกินเด้อนี่เด้อกินเด้ออย่าเลี้ยงออกมากนะนี่ลูกน่ะนะเห็นบ่
ป่า ป่ามดขึ้นเพื่ออะไรได้เพื่อนกินหัวอาหารนี่
อืมก็ยังว่า หมดขึ้นนี่แหละมันกินอิ่มแล้วบ่คิ้วมันก็ยังละมาน้องอืม
ยังเหลือไหมหนอยังเหลือหลายเหรอ
อืมอืมอืมหมดสินี่แม่แม่ มักขนาดนี้หมดอันนี้ก็ได้
อืม ยังเหลือหลายเหรอ
งามอยู่บ่ว่า
งามเนาะ
อืมแม่อันเอา
ค่อยกับค่อยๆซ้ำไปขาค่อยกันเลย
บ่
อืม
อันนี้ งามอยู่แม่ขออันนั้น
ปลูกไปเท่าละน้อยค่อยกันเลย
โอ้เพิ่นตัดงานแม่ขอไอ้ขี้งัวน้ำมันผู้ลุง มาใส่ขี้งัวขุนนั่นน่ะน้ำบ้านมีอยู่ขี้งัวขุน
อืม ครับ
แม่ก็อยากได้อีกจักสองกระสอบสิซื้อเอาดอกอืม
อยู่บ้านเหรอ
บ้านนั้นดอกไม้หันเขาเจ้าเพิ่นอยู่เฮือน
เขาเจ้าขายกระสอบละสี่สิบ
ก็นั่นเลยแม่อยากได้จักสองกระสอบนี่นะแม่สิมาอ่อยกุ้มหูกก
แปลแล้วเลยอยู่สวัสดิ์
อันนั้นเลย ขี้งัวขุนเนี่ยมันมันมันดีกว่าอันงัวธรรมดาหรือว่าควายเพราะว่างัวขุนมันมีวิตามินมีอัน
เขาเจ้ากอกตลอด อืม อืม
หนึ่งเกลือแร่สองหัวอาหารสามไอ้อีหยังก็เพิ่นเอิ้น
อืม รอบหน้าสิให้เพิ่นไปรีวิวครีมอยู่สวนเฮาดอกเดี๋ยวค่อยสิซื้อให้พุ่นฮะ
อืม เออ
แล้วเราเอามาแต่สวัสดิ์เลย เนาะ
อืม อืม อันนี้แม่มาลองใส่เบิ่งมันมุกขนาดบาน
เบิ่ง เพิ่นกำลังตัดต้นไม้นะครับ
บางหามมันกระปลูกทั้งพุ่นน้ำได้มันยังบ่ทันละใหญ่ อันนี้เพิ่นบ่แม่นเฮ็ดหัวได้เพิ่นกันกบเพิ่นสิออกได้
อืม
แม่เอากบมาลงหาเดหั่นน่ะ
เออบอกมีหัวก็ดีแหล้วมันจัง
อืมมันบ่แม่นอันหัวได้อันนี้
ได้อันนั้น เดี๋ยวเพิ่นเกษียณหัวหมาแม่นเหรอหัวปูน
พูนเฮ็ดแล้วผู้เหลือแต่ทหารเลยไปหั่นก็เข้าหาละสิเบิ่งสิแยงแม่หั่นนะแม่ว่าหันเฮ็ดไปเถอะแม่
อืม ครับ ก็แม่นแล้ววะ ก็เบิ่งกันไปหาตัวเนาะ
เอ อแม่เราบ่ต้องมาคั่นดอกจังใดก็ไม่สูนละเบิดอ่ะ
เออ
แม่ว่าจังซี่
เพิ่นเอ็ดเตอร์น่ะเพิ่นตัดเตอร์
ใส่
ฮะ
บักกัน มาตั้งเพิ่นอันตัดอันกกกฐิน
ไปเบิ่งนะครับกฐินเพิ่นเสียไปกันเลย
อันเพราะว่ามัน เวลาลมมามันนอนบ่หลับ
มันมีหมากอยู่
เอ้ยกระปิดนั่นเลยลูก
อ๋อไปไปโห
เออ อันนี้ เวลาลมมามันไปกล้วย
ทางนี้เพิ่นว่าสิลงตัวนี้
ฮะ
อันนี้
แม่สิปลูกมันมักเห็บ
มันบักเคฟอ๋อแถวนี้หลาย
แม่น แม่ขอน้ำยามาแล้ว
เออ ครับถ้าปลูกแล้วมันก็ได้กินได้ขายอะไรนี่เนาะเออ
แม่สิคูณขึ้นแล้วบัดนี้เมื่อวานเมื่อก่อนนี้แม่ไปซื้อมันแก้วมาเขาว่ามันแก้วไอ้ยี่สิบแปดอัน อีหยังก็ สามสิบเป็นหกสิบหกสิบแปดวัน
อืม
หรือหกเจ็ดสิบห้าวันเออ
สองเดือนกว่า สามเดือน
ไปซื้อมาแล้วแม่ยังพันเหลาลงอย่างนี้ฮัน
อ่า ก็ต้องเอารถมาถ่ายก่อนนี่ไหมเนาะ
มันแก้ว แม่แม่บ่มีเงินเขาถากให้นี่นี่สามร้อยเนี่ยเขาถากให้แม่ว่าโอ้ยสิกลเอาดอกกล
อ๋อ ค่าตัวได้สักอ่ะว่าได้
แม่ว่าสิไปเอารถอยู่ดอกลูก
มอไซค์เหรอ
อืมเพราะว่าแม่เก็บไว้ถ้าบักหามมันบ่พอแม่ก็สิได้ซุกใส่
อืม
แม่บ่อยากซื้อดอกอันรถบ่แม่นเวฟค่ะ
อืม
แม่อยากได้แต่เวฟ
มันก็บ่แพง ได้อยู่ดอกไปไปหูไปหู มันสิมีทางได้อยู่ดอก โอ้ยค่าตัวแพงวันนี้ฮะ
ขอบคุณค่ะให้แม่ได้ขี่เนี่ย
มีผู้สนับสนุนอยู่ดอกเฮ
ให้แม่ได้ขี่เนี่ยลูกเอ้ยแม่อยากได้เวฟยี่สิบยี่สิบ
เออ สิได้ออกไปเงียบๆอ่ะช่วยสิ
ห้าก็แม่นยังก็ เพราะมันแต่งงาม
พูดนะไปพูดนะ
เอออันบักหาม
ท่ออันนี้เพื่อกับสิบถมเหรอ
ใส่
ท่อห้องน้ำนี่
โถมบักหามมันจะเอารถเอาอันมันสิเอานี่ละหนทางอันย่างลงไปก็ได้ถ้าคน
อืม อืม
อันนั้นก็ได้ว่ามันบอก
ครับ ผมไปเบิ่งเพื่อนพูดนะ
โอ้อีตาเตี้ยตื่นโต๊ดอะไรมา มันเครียดว่าเออมัน
ที่เห็นต้น
มาโอ้ ตัดรถเท้าเอาน้ำมือหัน ตัดลง
เตารถเท่า
เฮาเฮากินต้นหันก็ได้
<laughs> ระวังนะคนตกลงนี้
โอ้โห เบิ่งหมากมันหุ่นนะ
หัวมันเป็นตาดีดปากแท้น่ะ
โอ้เท่า เอาตัดรถสันง่าหันเอาไว้เด้อนะเด้อ
มันแห้งเปาะได้หามันบ่ได้ฟ้องเนี่ย
ง่า เฮาอยากให้ตัวตัดโกมากอก ง่าง่าที่โดดเดี่ยวยอดมันขึ้นนี่ อ่า
ว่าอันมากอันนี้ฮะตัดเลือดกระถินนี่ฮะ
ตัดรถเท่า เออ
มันอันนั้นใส่หลังคาไง
ว้าวโกมากอกแม่อันตัดแล้วมันป่งลงมาอีกอะนะนี่นะย่ามันใหญ่ไป
เออ เอออันนี้ฮะตัดเง่าก็ได้หรอกมันขึ้นอยู่แล้วฮะ
โอ้ตัวม นึกว่าห้องน้ำพลอยนี่เด้บ้านนี่เด่นได้มึงมักหมักกระถินอ่อนหันมา มันมัก
เอาไปกินกับลาบเหรอ
มันกับตำมะฮุง
พี่คิวมากินดูหากระถินนี้คิว
เขาชอบตำมะฮุง
ล้างแหละ
นั่นเด้งามเด้เนาะ
ล้างไปล้าง
ไอ้น้ำมือเจ้าหะละไอ้ตัดลงเลย
เนาะมันอันนั้นนะหุ้งแก
เบิ่งซะก่อนเวลามันใหญ่มันเสียลงยาก
มันมีมากอยู่เนี่ย
ยังบ่ทันละเปลี่ยน
อ๋อ
ก็สิว่าย่านมันใหญ่
ไปตัดล้มทำเฮือนเนี่ย
เอออะไรนั่นเสียลงยากนะ นี่อ้ายนะ จังว่าบางหำ
สังกะสีแผ่นสุดท้ายไปแล้วเนี่ยหรือมันมีแค่นี้หรอ มันแตก
อ้ายอันบ่อนนี้ก็สิปลูกอยู่อ้ายมันมักเห็บอ้าย
อืม
สิปลูกอยู่บ่มันมักเห็บบ่อนนี่ หรือเอามันแก้วใส่บ่โอ้มันมันแก้วนี่มันหกต้องเอามันมักเห็บเพราะว่าอันหัวมันสิอยู่ทางเทิงเครือนะ
อืม
มันแก้วมันหัวอยู่ดิน นี่เราจะเอาลงเลาะนี่นะ
ครับ
มันมักเห็บที่เขาปิดเอาปิดเอามาต้ม
ปลูกไปแล้วแล้วพักเพิกไม่อย่างกันเลย
แม่นะสิหวานอยู่ดอกแต่บ้านสิเฮอเขาอันนั้นก่อน
พักเสี้ยนอ่ะก็อยากให้เจ้าอันนั้นแล้วเจ้าก็เอสส้มพักแหละ
แม่ขิว
เจ้าขิว
แม่แพ้
เจ้าบ่มากกว่าพักเสี้ยนอ่ะ
แม่แพ้
แพ้พักเสี้ยนฮะ
อืมก็แม่สนั่นหันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แม่สิให้นางอ้อยเอานางอ้อยมาซะก่อน
ป่านกเจ้านะ
บักหามมันสิหวานของมันดอก แม่บ่อยากเฮ็ดบัดเวลามาเอาหญ้าเอาหยังมันเตะเข้าดังหั่นนะ
ครับ
เออ
ไม่อย่าง อี คิว เดี๋ยวนี้หึ
ไป
ว่าอย่าง
โหพอสิแม่หยังอะนะลูกเสื้อผ้าเหรอ โอ้ล้างมือเปื้อนเพิ่นเสร็จ
ล้างมือเพื่อน
แม่ว่าจังสีแม่บอก
จะไปอากาศก็เผื่อ
แม่บอกว่าสิเข้าไปเบิ่งหลานนะที่มันไถนาแล้วหรือบ่อันสิให้มันแล่นมาอัน ให้ไถไปจังสีเบิดน่ะนะ
อืม
อืม มันก็กว้างอยู่อันนั้นหันเขาฟ้าวไปเฮ็ดดินเขาอยู่นี่นะ
อืม
เขารถไถ ปล่อยเขาไปซะก่อนเนาะว่า มันห้าพันมันเหมาอันนี้ฮะ อันที่
อ๋อวันนี้เพิ่นก็สิจ้างเพิ่นอีกซ้ำนี่ก็บ่หลายดอก บ่ฮอดพัน
บอกว่าอันเพิ่นไถอันนั้นเฮ้อหันบักหามมันจ้างห้าพันเลยฮะ
อืม ครับ
เลยเลยมาขอขอว่านนะเขาแล่นศอกให้ให้
อันนี้กับงานเดียว
แมน
เขาไถไร่ละสามร้อย
อันเดียวจ้ะเขาให้อยู่อ่ะสามร้อยคันเฮ็ดในเฮาจุบเจือนะ
อืม ก็ห้าร้อยก็ได้นี่ฮะเอ็ดแล้วก็ปั่น
เออ ปั่นให้มันอันนั้นนะ
อืม พี่เคี้ยวไปกินอ่ะนะไปไปกินดูกินเป็นอ่ะ
นี่ละงานหนึ่งเลยนี่อันนี้
มาเอาเอาอย่างนี้นะนี่นะนี่นะ เอากินคนละมากเอา
บ่มากดอกเพิ่นเจ็บแค่มันบ่กิน
นี่นะ ว่าจะแม่นเพื่อนสำอาง เชฟเบิดเลย โอ้ย
เฮ้
ขมเลย
อเบิ่งหญ้าเดี๋ยวหันบัดยามบ่มีแล้วหันคนบัดมาหาบัดยามมีหันขึ้นฮอดงัวขุนเนาะ
อืม
ขึ้นฮอดอยากได้งัวจักโตอยู่ดอกผู้ค้านี่ก็ได้คันแม่นเป็นไปได้ก็สิเอางัวมาเลี้ยงเพราะว่าดินเจ้าของมีแต่หญ้างัวกินดีๆ
เออ มันก็สิได้เบิดหาแหละ ดังปานนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้หาเพื่อนเป็น brand ambassador ให้กับครีมดิปเปอร์นะครับเขาเจ้า
ลิปเปอร์
จ้างปีนึงเลยนี่คุณแม่จันลาขอบคุณ
<coughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
อันเจ้าของแบรนด์นะครับที่เพื่อนติดต่อมาว่าเพื่อนสิ ให้คุณแม่จันลากับน้องตั้งนะครับ
<laughs>
ใช้ครีมเพื่อนปีนึง
ใส่อยู่แล้ว
อืม
ผู้ใดบ่เชื่อแม่ก็เชื่อเองของแม่แม่ใส่อยู่แล้วแม่มั่นใจแล้ว
กะรอติดตามกันว่าจะเป็นจังใดนะครับก็ ขอขอบคุณ
คันแม่มีเงินก็ได้
ครีมดิปเปอร์นี่ครับ ที่เพื่อนสนับสนุนรักเลยตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนอย่างก็ติดต่อมาได้นะครับ มาสอบถามได้นะครับ
เจ็บแข้ว เฮ็ดจังไดก็ยังบ่ลืมแข้ว <laughs> สิได้เข้าไปหาซื้อข้าวต้มกินก่อน กินมันย่ำบ่ได้
อันนี้เพื่อนกำลังตัด ต้นหมัก อย่างก้อนนี้หมักกระถิน
ต้นกฐินค่ะ
ออกจากไอ หลังคาส้วมหลังคาห้องน้ำนะครับ
นอนก็อยากนอนได้บัดนี้กินยาอันไทรอยด์บวกกันกับอันแก้ปวดอันที่
มันสิลงมาตัดง่านั้นก่อนเลย
ตัวมาให้แม่ให้ได้ยาแก้ปวดเม็ดสีเหลืองอันที่ว่าแก้เจ็บแข้วเนี่ยแม่กินแล้วอยากนอนอยู่อย่างนี้
แม่นเถอะ
ยาแก้ปวดกับยาไทรอยด์
อ๋อ
กับยาสุดยาปวดขาเลยโอ้ยแม่อยากนอนอย่างนี้มุนตาไม่ได้จะขึ้น
ยาสุดหาบอกให้เซากินแล้วยาสุด
ฮะ
ยาสุดบอกให้เซากินแล้วเจ้าฮะ
เออแม่ว่าสิเศร้าแม่หันย่างบ่ได้ มันสิเจ็บแล้วปั้นเข้า
เจ้าก็อย่าย่างเลย
มันปั้นมันปวดไหนโบย่างมันก็ปวดไหนมันปั้นเข้าคือหมาขี้หินนี่
เจ้าก็เซาย่าง อืม
แม่นโรคอีหยังแม่ก็บ่รู้
โรคเกาต์
ปั้นเข้าปั้นเข้าแล้วเตี้ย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 ขาเขาคือหมาขี้หินนี่มันสิบีบเข้าคือมันมีแนวบีบนะกินสัตว์มีปีกบ่ได้ว่าจังซั่นโลด
อ๋อ เจ้ากินไก่ก็บ่ได้หรอ เครียดได้ซะ
แม่กินอยู่แต่ว่าแม่หัน
ปวด
บ่ แม่ทดลองเบิ่งอ่ะคืออยู่ซื่อๆอยู่แต่ว่าสัตว์มีปีกนี่สิแม่นนกสิแม่นขอว่ามีปีกหันบ่แม่นบ่แม่นแต่แมงไหมดอก
อืม
พวกนกพวกไก่ไปสินะ
อืม
อันเอียงเพื่อนเพื่อกินกับตั๊กแตนแค่นั้นถ้าอันสิ่งที่อัน สัตว์มีปีกที่ตัวเล็กค่ะ
อืม
มันสิผิดเพิ่นเพิ่นบอกจังซี่ก็แม่นความเพิ่น
มันพิษมันเจ็บไหมเนาะ
โอ้ยปั้นเบิดคืนปานมาขี้หินมันมันสิบิด
อะไร
บีแข้งเงาเข้าอย่างสินะ
อืม มันเป็น มันเป็นโรคเกาต์แหละสัน
มันมันมันสิตีนสิงอเข้าจ่องเข้าอย่างสินะ
เซาย่างเลย
แม่ แม่ก็กินอันนี้แหละแม่จังนอนได้
เซาไปหาเห็ด เซาบ่ได้อีกแบบนี้เอาเอาเอา
<laughs> บีมาบนเพิ่นอย่างอีลูก อันนี้อาบน้ำให้เพื่อก็ไปเกือกเด้อ
เหยียบเพื่อนนี่
นี่แม่
อาบน้ำมือสิบรอบคือคิวมันต้องได้ตัดผมเลยได้นี่มันขนบังตาเลย
บ่อันถ้าตัดเพิ่นสิเจ็บตาได้รถอันหมายี่ห้อนี่หันจะไปเฮ็ดได้
เอามันคือแทงตามาแล้วสะ
มันแพงมันมันสิอันนั้นของมันเอง
อ๋อ
อืมแม่บ่ตัดแล้วอีอันแม่มันแม่ตัดออก
แต่เธอเจ้าคือหุ่นจักว่ามันเจ็บตาจังเลย
แม่ทดลองแม่มันนี่แหละ
อ๋อ
จนตาบอด
ตาบอดแล้วตัด ผมไม่ตัดแทงตาเหรอ
มันเจ็บมาเท่าละเล็กละน้อยบ่ ข้าเจ้าว่าว่าอันหมายี่ห้อนี้ อัน ถ้าหากสิมัดเธอมันก็คือมัดขึ้นถ้าบ่มัดก็บ่ต้องไปซูนเลยในหน่วยตามันแพงตา
อ๋อ อืม
มันเป็นของมันเองแม่แม่บ่เฮ็ดเลยเด้อหมาแม่มันก็มาไปตายอยู่พุ่นขึ้นมาบ่ได้ตาบอดแม่ไปไปอัน
พันนี้ฮะ ครับ มันมีลูกตัวเดียวนี่หรอ
แม่กลมันแซงไปเออบ่มันมีเทื่อปีละตัวแต่แม่ขาย อันนี้ตัวโก๊กของมัน
ขายตัวเขาเหรอ
ตัวละสองพัน
อ๋อเจ้าขายให้เพื่อนอ่ะ
ขายให้บ้านดงเสียวตัวหนึ่งแล้วก็ขายให้บ้านทำเต่าตัวหนึ่ง
ป่าที่สี่พันเลยฮะ
แม่น
อันนี้เป็นต้นแม่เนี่ย
ตัวนี้หันตัวตัวผู้แต่ว่าหันนี่ละอ้ายกุ๊กของมันแม่บ่ขาย
อืม
เขาว่าอันเอียงก็ ลูกหัวสาวถ้าเลี้ยงก็คือเลี้ยงเบิด
อืม
แม่ขอเลี้ยง ถ้าอันขายก็คือขายเบิดมันให้ออกเท่านี้นึง
ครับ
บ่เฮือภาคจากแม่มันหันนะ
อันนั้นได้สมีตัวแม่จักตัวเดี๋ยวนี้อยู่นี่
บ่มีจักตัว
มีแต่ตัวผู้เบิดหรอ
อืม
เออใครแหละมีแต่ตัวผู้เบิด
นี่แต่ตัวผู้ แม่บ่เฮือไป
บักอันนี้ก็มาอีกแล้วก็ว่าสิ
แม่
หาให้เพื่อนมันโอ้เลือดออกแหละ ต้องบอกให้เพื่อนมาฉีดแล้วล่ะ
สิเว้าให้ฟังเด้อ
มาฉีดเพิ่มสองเข็มแล้วล่ะนี่
ยุงกัดมันก็เปื่อยบักอันนี้หันเพราะว่ามันเป็นอันนั้น
บอกเมื่อกี้นี่มันใครแหละแต่ว่าน่าจะยามันเบิดฤทธิ์แหละ
เออยุงกัดมันเก่ามันก็เปื่อย
แต่ก่อนผมมีขนเลยครับนี่มันเพิ่งขึ้นมานี่เต็มด่างนี่ขน
แม่นหั่นแหละ กิน
เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นอีกแล้วเดี๋ยวบอกเพื่อนมาฉีดใหม่
กิน มาพี่ลูก บักลาดีใจเฮ็ดแนวใดลูกเฮ็ดแนวใดดีใจฮะดีใจเฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใดเฮ็ดดูเฮ็ดดูดีใจเฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใดดีใจฮะ เร็ว ลืมได้นี่ลืมเพิ่นยกตีนแล้วเพิ่นก็ยำยำยำ
อืม อืม
เออฮู้จักอยู่ได้
มันมีบ่อนคุดให้มากันเลยพุ่นนะ
เออ
คุดนอนนอนแล้วก็เข้าเฮือนเออเนี่ยนี่แหละเพิ่นเฮือนเพิ่นจัง
เออมันก็ บ่อันหมาหมานี่บ่ได้ให้เข้าดอกคันว่าเข้าไปก็สองตัวนะมันก็นอนทางนอกสองตัวนี่
บ่สะอาดจักเทื่อ อืม
เรื่องแต่แต่ว่าฝนตกจังสิหันฟาก
เนาะ
ตุ้มตับตับแล่นตำประตูงอพวกข่วงเลย
เอาเลย ให้มันถึกเลยนะ มันสิถึก
มันย่าน เตี้ยเอ้ย โอ้
ไปแล้ว
ฟันออกในหน้ากกอกนี่คันฟันอันนี้ออก ให้ย่านบัดมันใหญ่แล้วมันเจียวออกเนี่ย ป้าหมากอันนี้เนาะ หมากกระถินนี่ไหม บัดยามมีจังซี่แล้วตำตำมะฮูกับตำมันซัวหน้ามือนั่นน่ะหาว่าซั่น
อืม มันอันนั้นเนาะมันอ่อนอยู่เดี๋ยวนี้
มันพอดีได้หั่นน่ะ
มันพอดีกินกับลาบ
พอดีกินนะฮะอืม
ฮะหมักกระบอกนี่
ปีกายนี่แล้วลูกมัน
จะไปปลูกเหรอบ่ได้เหรอ
โอ้ยจะไปปลูกให้อย่างนี้เอาไปมาไว้ดังหลังไฟซื่อๆได้นะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่อย่างมันติดหน่วยเน่ามันหลาย
อืม
ไม่ได้ออก เวลาเฮาอัน
มันแซ่บอยู่ถ้ามันบอกนะ
เวลาเฮาเอาทิ่มอ้อยอันเวลาเฮานึ่งอันนั้นอันนี้สุกขนาเฮาทิ่มอ้อยไฟไว้หั่นน่ะกระแดงเข้าหินไปจ้ะ
ครับ ก็จังแล้วล่ะเนี่ยครับพอเด่นเนี่ย พาเลาะเบิ่งอีกรอบนึง
จักเดี๋ยวเฮาส่วนมันถ่ายมันคือบ่เว้าแน่ใด
เพิ่น อ๋อ บ่เราพาค่อยย่างเลาะเบิ่งนี่
ปะ ย่างเลาะลงไปเบิ่งน้องป่านำผู้ใด
เอาไปล่ะ
อืมปะ
ว่าจะให้ น้องตั้ง
เด่นเอ้ยคือว่าสิมาเอ้าบ่แม่นอันนี้ออกอ๋อแม่งยามันตกของตู่
มาย่างน้ำเพื่อนกัน เพื่อนเอ็ดขาเวียกนะครับก็เลยบ่ได้ ให้เพื่อนมาย่างนำ
เออ
มันก็ยังไม่มัก
อืม
<laughs> เอาไปมักเอ็ดปุ๋ยนี่ฮะ
ใส่
หญ้านี่เอาไปใส่เงาไหมเลย
บ่แม่นมันสิเอาไปปกทางใต้บ่
อืม
กกไม้มันพุ่นน่ะ
เมื่อนี้ย่างเลาะสวนเพื่อนนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี หลายคนบอกให้ผมถ่ายแนวนอน แล้ววันนี้ผมถ่ายแนวนอนแล้วนะครับ
โอ้ย ไปกินตำมักถั่วลูก
เราปกติถ่ายลงเพจนะครับลงเพจทำเป็นแนวตั้งนี้สิ การเข้าถึงดีกว่าแนวนอน
<coughs> โอ้ยคันคอ
ก็เลย
กินตำมักถั่ว
ใช้ อ่า
สามสี่คำนึงอันนี้หันกกอ้อยนี่
วิดีโอแบบแพลตฟอร์มของเพจนะครับ มันสูบน้ำใส่ตลอดมาเนี่ย
ถ้ามันแห้งสูบแล้วเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ใส่
อืม อันนี้ฝนตกคู่มือเนาะ
แมนอันนี้เพิ่นปลูกไอ้กล้วย
กล้วยเตอนี่
กล้วยพวกกล้วยส้มกล้วยอันอีหยังก็
เพิ่นซื้อมาเหรอหรือว่าเพิ่น
บ่แบ่งออกจากสวน
อ๋อ
เขาเอิ้นกล้วยอีหยังนี่เด็กกกก่อยเพิ่นเอามาปลูกฮะ
ครับ อ๋อ
เพิ่นอยากได้นี่เดอันเพิ่นมาเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนอันเพราะว่าแม่แม่อยู่โนเวย์
เถียงนา
ถ้าเพิ่นนั่นมีอันถ้าเพิ่นมีโอกาสเพิ่นสิมาเที่ยวเพิ่นเพิ่นอยากอยู่บ่อนห้องบ่อนบ่อนเที่ยวแม่นแบบบรรยากาศบ้านนอก
อยู่แบบนี้ ครับ อืม
เพิ่นละว่าอัน
ก็เลยว่าเสียแบบนี้บ่อนี้เพื่อน
ที่แรกอันเออ เพิ่นลิ้วเบิ่งอัน อันอันให้เพิ่นเบิ่งอยู่ในอันนี้ดินแม่เพิ่นสิอยู่จุดใดเพิ่นสีมานี้เพราะว่าอันนี้เพิ่นมาไถมันแปลนมันตอนทำมันเป็นป่าตอนเพิ่นลิ้วเบิ่งหั่นนี่เพิ่นอยากได้นี่แหละก็สิเอานี่มาเพื่อเพิ่น
อืม ครับ
อะนะบ่อนส้มหั่นนะ
ป่าเอฟ ซี เพิ่น วันนี้ เอฟ ซี เพิ่นสิมาหลายจากต่างประเทศนะครับแห่งเพิ่นแห่งดังขึ้นเพิ่นแห่งสิ
ได้ยินเพิ่นเว้า
มี เอฟ ซี มาเยี่ยมหลายนะครับวันนี้เพิ่นก็สิ
แต่ว่าแม่แม่โนเวย์อะไรเพิ่นแนะนำมาเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้
อืม ครับ
เออก็ได้ได้ตัวอย่างจากลาวแนะนำอะไรก็ยังมาเฮ็ดอยู่เนี่ย
ครับ
แม่น
นี่แหละดีแหละเนาะ
เพิ่นใจบุญเพิ่นก็มามอบอันรถสามล้อให้บัดเวลาเฮาไปหาอยากหากินก็ได้ไปนำกันก็ยังว่าขอบคุณเพิ่นแม่น
อืม ครับ อันนั้นคือผู้สนับสนุนหลักในเรื่องรถสามล้อเนาะ
แต่เก่ามีแต่ย่างกับย่าง
ในบ้านก็มีคุณแม่ จาก ยู เอส เอ หรือว่าจากอังกฤษนี่แหละผมก็บ่แน่ใจเนาะที่มา
เจ็บขามันเรื่องมันนะ
ซื้อตู้ซื้อเตียงซื้ออย่างมาให้แต่ก่อน
แม่น
จำบ่ได้แล้วผมก็จำบ่ได้แล้วคุณแม่กิฟนะครับจำชื่อเพิ่นได้ไหมแต่คุณแม่จิ๊บ
ชื่อว่าแนวใดก็
คุณแม่กิฟ
เพิ่นว่าแนวใดก็
แม่กิฟ ก็บ่รู้ตั้งแต่พูดเลย
เพิ่น เพิ่นเอาหยังให้เฮา
ตู้ครับอันนั้นแต่ก่อนนะนะ
อ๋อคนคนแรกอะนะ
แรกๆเลย
แม่น อันที่เพิ่นให้ซื้อตู้ซื้อหยังนะ นี่ดิเพิ่นก็แบบนี้แหละเพิ่นสิปลูกสลับกัน
อืม ครับ
ถ้าน้ำบ่มาได้เด็ดขายไปแล้ว
เบิ่งมานี่สมุนเพิ่นก็มาพร้อมเลยได้นี่
แม่นติงตูสิได้เหรอ
อืม
มันติดแม่ยังวะแต่ว่าไข่แต่แต่สองตัวนี่ไม่ได้เข้าในเฮือนดอกเรื่องแต่มันบักคิวมาเปิดแล้วก็ลอยนะ
ครับ
มีแต่สองตัวนะฮันโอ้ยก็เข้าหาเลยบ่ได้นอนน้ำแม่บ่ได้
อืมป่าซาเพื่อคือใส่งามแท้
ฮะ
ใส่ซานี่ก็เขียวงาม แต่ว่ามันมีปลามันก็เลยอยากขุ่นเนาะ
เออ อันนี้ปลาเห็นเนาะ
ครับปลาหลายขนาดไหน
แม่นปลาสามพันเนาะลงนี่
อืม
เพิ่นว่าซื้ออันพอมันใหญ่จักหน่อยแล้วเพิ่นสิเอาลงสระนี่นี่
อืมปลามันหลายโพดมันหลายโพด
เพิ่นมีเงินซะก่อนเพิ่นนั่นล้อมอันนี้ซะก่อนเพิ่นจะสิแยก
ครับ แต่ว่าซาน่ะใสอีหลีซาน่ะ
เออใส
ใสแห้ง
อ่า นั่นล่ะสระนะเพิ่นบ้านเข้าว่าแล้วอยู่
เข้ามันก็ออกแล้วตัวนี้
แม่น
แต่ว่า <laughs> ผมงงอย่างนึงเพิ่นเพิ่นไทยแบบเพิ่นบ่ปั่น หวานเลย
นี่เห็นบ่นี่อันกบหมูหงคันแม่นยามมันน่ะมันอยาก แม้แต่สิสูงส่ำใดมันก็อยากยุบเนาะ
อืมครับ
มันบ่มักน้ำหั่นแหละ
เบิ่งอันนี้ ต้น
อืม
มะพร้าวเพิ่น
ก็มะพร้าว
อืมว่าอยู่ค่อยลืมซื้อต้นมะพร้าวแล้วค่อย
หญ้านี่ก็จะแม่นมันมาดีเนาะ
สิซื้อมะพร้าวไป
หญ้านี่
อันนั้นอยู่นี่
โอ้ยแม่อยากกินได้เด้อันแม่ข้าไอ แม่จะห่อข้าวต้มมันขนมมกแม่อยากขนมมก
ขนมโมเกเตอร์
ห่อแม่อยาก
อ๋อ
อืมแต่ว่าแม่ข้าไออยู่ แม่ค้าไอไม่ย่านพิษ
โหมันก็บ่ยากดอกเนาะอยู่ตลาดก็มีบ่อึด
อืมบ่ยากแล้วเฮาเฮ็ดไส้เพราะว่าได้แม่ซื้อมันเกี่ยวมาแม่อยากขนมมกขนมคือนานเซาเลย
อ๋อ ป่าพักหนาวเพิ่นขยายมาพี่เพิ่นเลยเนาะ
เออ
ใครอยู่ต้นมัน ว่าแต่เสียบมันกระป่งแล้ว
อันนี้แพ้แพ้ได้นี่ หญ้านี่
เศรษฐี
แพ้ดีดีหญ้านี่
เศรษฐีใหม่ไฟแรงนะครับนี่เบิ่งไหม
โอ้ยจะแม่นจะคืออัน
บ่อึดแนวกิน
งามเด้
<laughs>
เอาหญ้าคอมมิวนิสต์ออกสั่งมัน
ก็คือได้พันขาเนี่ยครับ
อ่า
อ๋อ
อืม
ป่าป่าเป็นเนี่ยเป็น เกลือปลา
อันนี้ก็มะพร้าวเนี่ยมันมากกันฝนตกใส่มันสีเขียวเนาะ อันนี้แม่น้อยตัวที่ใส่อีหยังแบบนี้
หัวอาหารปลานิลน้อยบ่ครับนี่
สวนงามเนาะ
อืม
เบิ่งเนี่ยอันหมอซ้ำเบิ่งซื่อๆกัน
ปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียน
ป่ง
มีแต่ปลากินพืชแล้วนี่ดีละ
กะเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ ทางเทิงเขาก็ได้ปลูกผัก
ครับ
อืมบักหำมันฮู้จักเฮ็ดเพราะว่ามันเคยได้อันไปเฮ็ดจังซี่นะเฮ็ดเกษตรเฮ็ดหยัง
อืม
ก็ยังว่ามอบให้มันเบิด
ก็ดีแล้วอยู่บ้านเรา
แล้วแต่มันสิเฮ็ดแนวใดดินนี่
อืม
<laughs> เพราะว่าแม่นี่เฮ็ดบ่เป็นพาเฮ็ดแม่ก็เฮ็ด แม่เฮ็ดบ่เป็นนะเขาบริหาร
เจ้าก็เศร้า ไปหาเฮ็ดแหละจังนั้นผมโอ้ยเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บนั้นเจ็บนี่แหละ
มันจังได๋ล่ะ
อยากกินเราไปซื้อเอาเนาะ
<laughs>
เท่าละห้าสิบบาท
มันบ่แซ่บเท่าตัวเองหาได้ลูกเอ้ย
บ่แซ่บก็ไปหาดิ
<laughs> แม่นเฮาซื้อร้อยสองร้อยก็ได้ด้ามถ้วยนี่
จังนั้นผัด จังนั้นผัดไปเจ็บอยู่ป่าผัดมาบ่ได้เลย
ไปแค่ท้ายคลิปต่อไป
อืม
<laughs> มาคำสิพาไปแค่ถ่ายคลิปว่าซั่น
เอ้าน่ะมันมันคือเนี้ยอันนั้นหลายแท้ใบ
เพิ่งเอาออกมานี่แหละ
อ๋อเอาออกมา
เออเพิ่งเอาออกมาขยาย
ครับทิมไว้ที่แรกว่าจะทิม
ครับ
เสียดายแล้วมาเสียบติดกับติดมาติดกันแล้ว
อืม
ใครยุ่มันติดง่ายดอกต้น
ใจอันจะคือมันเอาผักหวานพุ่นมาลงอีก ลงตามอันต้นนั่นนี่
ผักหวานแพงเนาะ
บักหำมันลงตามต้นอันนี้นะ
<laughs> ต้นละ ร้อยกว่าบาทเหรอ
ลองซื้อเม็ดมะเพาะออก
อืม
มันหันเพาะเป็น
ครับโอ้ยยามนี่มันออกน้อยเลยครับมันเลยยามมันแล้ว
นี่แม่น้อยแม่ว่ามันสีงามดินเนาะขนาดเข้าเฮียมันก็ยังงามสำนี่นะ แต่ว่าแม่บ่มีปัญญาเฮ็ดซื่อ
เดี๋ยวเฮ็ดให้พวง
<laughs> บ่ว่าพูดถึงว่าแตะก่อนไหม
อืม ปุ๋ยทางใบเด้อชีวภาพนะ
บักหำ
ฉีดทางใบมันมันจะถือกว่าปุ๋ยเคมีเจ้าเอ็ดกินเจ้าจะต้องใช้เคมีฮะ
ผมซื้อปุ๋ยเคมีมาปุ๋ยชีวภาพได้ซื้อ
โอ้ยเอ็ดเอ็ดกินเจ้าของอย่าใส่นะครับ
โอ้ย ทำแม่นเจ็บแข้วมามันจะกึ่งใส่เลย
ปุ๋ยเคมี มันยากในอนาคตเข้ากับแข็งถ้าใส่ปุ๋ยเคมีฮะ
ผู้ดากกมังหุงอันแค่มาเริ่มแรกอันเป็นมากแล้ว
อืม ครับ
เฮาปลูกบดอันเฮาปลูกทันที่น้ำบ่ทันละหึม
อืม
บัดนี้บักหามรอบสองบักหามปลูกนี่มันจะเหลืองบัดทีนี้ฮะ
เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นแล้วล่ะ
อ่า
มันนะ ก็คือมันทั้งมือนี่
ไผนี่
เออ
บ่มันหัดอัน เฮ็ดมันบ่มีไผเฮ็ดบางหามมันขึ้นบ่ได้มันขาสั่น
เออ
มันหกไง
ก็แม่นตัวกันให้เพิ่นเฮ็ดนี่ดอก
เออ
ต้นน่ะนี่หาถ้ามันบ่ออกแล้วตัดเลยนี่นี่นี่
ใส่ โอ้โหมันกระทันราคาแพงค่ะ
บ่แม่น มะกะทันเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าตัดทุกปีได
โอ้ยอันนี้บางหามมันสิดสิดง่าน้อยมัน
เขาเจ้าตัดตอเลยบ่ต้องให้มันสูง
ลงมา
มะกะทันเจ้าเห็นออกในสวนทางบรรยากาศเขาเจ้าเอ็ดเป็นสวนเลยเขาเจ้าตัดเหลือแต่ตอประมาณเม็ดนึงนี่
แม่เอาไว้จะสิละแม่
เอาไว้ไว้แบบนี้มันสิบดีคือ
มันสิมีห้อมมันสิมีห้อม
โอ้ยโฮมก็อยู่ในงานแล้วเนาะบัวปีหน้ามันก็ขึ้นมาอีกแต่เนี้ยมันเบิดแล้ว
ก็ยาแล้ว บ่บ่น้อยต้นอยู่ข้างกันแม่ตัดแล้วแล้วมันบ่เป็นหมากเลยจะได้ตัดทิ่ม ถ้าไปซูนงามันล่ะ
มันเคยเป็นหมากเหรอ
โอ้ยอันนี้โดกอันนี้หันไข่
บ่แม่นหมายความว่าต้นนี่ข้างๆกันนี่
บ่อันบ่ที่แรกมันก็เป็นดอกเป็นหมากแม่หลบมาตัดทิ่มมันมันถี่กัน
โอ้ย
บ่เป็นแม่ตัดแล้วแล้วมันบ่เป็น
ค่อยเห็นเขาเจ้าปลูกสวนหมักอันนี้หมักกะทันนี่ เก็บหมากมันเรียบร้อยนี่ตัด
เอออบตเพิ่นเอามาใหญ่เอามาแม่ก็เอา
เพราะว่า บ่
ก็มันก็ทานแม่ไว้กินนี่แหละก็ยัง
หลังจากนั้นหันตัดแล้วหันมันสิขึ้นเองแล้วก็ตัดคู่ปีคู่ปีเจ้าเห็นอยู่ทางออกบ้านข้าวแป้งไปร้านที่มันขายเกลือหัน
อันนั้นมักกะทัน บ่แม่นมักกะทันอุ่มมันบ่อันที่ตัวเว้านี่
ฝั่งซ้าย มะกะทันเทศนี่แหละมะกะทันใหญ่
เออฮะแหละ
มันเอ็ดได้คู่อันถ้าอันนี้หามันใหญ่แล้ว มันสิมีปัญหา
ถ่ายเป็นยัง เออแม่นนั่นแหละ
เออ มันอยู่ไกลมันบ่ได้ยินหรอกครับเนี่ย บ่
เข้าอยู่ได้
<laughs> เออ เพราะของผมมันนั่นแหละ <laughs> ใครยุมีใหม่อยู่นี่
อันนี้ไม่มันตัดให้เฮาเยอะ
เบาแบบเบากบเอา
อืม
ครับ เอาพอแล้วจะเนาะคลิปนี้เบิ่งอันนั้นนะครับคุณแม่ชาจะจะลาพาเบิ่งสวนแล้วก็เบิ่งน้องตั้งเพิ่น
<laughs>
ตัดอ่า
อันคันฝนตกนี่งามกว่าฮอดแนวอยากแนวกินอันหญ้านี่กันนะ
พื้น บำ ทำความสะอาด บ้านนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายอีคิว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ
เอา